มาต่อกันนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ และชุดนี้นะครับเป็นแบบแพ็คมาเลยนะครับ สาขาเดียวกับที่ผมเคยได้ SSR มานั่นเองนะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันเลยครับว่าแพ็คนี้เราจะได้ใบไหนมานะครับ แปดห่อครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับแปดห่อนะครับ กับสาขาที่ผมเคยแตก SSR มานะครับ จะมาดูนะครับว่าห่อที่หนึ่ง เราจะได้มีลุ้นหรือเปล่านะครับ น่าจะยังนะครับ มา ต้อนรับนะครับ ปีใหม่กันนะครับ ยังธรรมดานะครับ ไปดูห่อที่สองครับ ลุ้นครับ ธรรมดานะครับ เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ธรรมดานะครับ กำลังทำเวลาอยู่ครับ เพราะว่า Memory นะครับ ใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับ ธรรมดานะครับ ศูนย์หนึ่ง และธรรมดาครับ ฮิเอนะครับ ฮิเอ น่าจะธรรมดาหรือเปล่า ธรรมดานะครับ ยี่สิบหก เจ็ดสิบหก ครับ ธรรมดา ไปดูห่อที่ห้าครับ น่าจะธรรมดานะครับ ธรรมดาครับ และธรรมดาครับ อี เอ ทั้งคู่เลยนะครับ โบตันครับ จับปุ๊บ ลุ้นปั๊บ แล้วก็ธรรมดานะครับ นี่พุมาแล้วครับ และธรรมดานะครับ เอาแล้วครับ เหลือสองห่อสุดท้ายครับ จะแจ็คพอตแตกหรือเปล่า เอาแล้วครับ งานเข้าแล้วไหมเนี่ย สามเก้าธรรมดานะครับ โอ้โห ธรรมดาครับ ห่อสุดท้ายครับ เอาละครับ ห่อสุดท้าย โอ้โห มาใบบนนี่ครับ มาใบบนเลยนะครับ มาใบบนเลยนะครับ เก้าสิบเก้า ครับ และใบนี้ครับ หุย เอาละครับ เอาแล้ว น่าจะ ที อาร์ แล้วมั้งครับ งานนี้ ขอดูด้านบนนะครับ เฮ้ย SSR เอ้ย เอส อาร์ เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ แบบนี้ เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ เอส อาร์ อะไรเอ่ย โอ้ น่าจะเป็นใบที่ผมยังไม่เคยได้นะครับ น่าจะเป็นฉากต่อสู้นะครับ น่าจะเป็นฉากต่อสู้ หุย เอส อาร์ ครับ ทุกคน เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ แต่ด้านล่างคุ้นๆเนี่ยเจ็ดสิบเอาแล้ว พอเจ็ดสิบขึ้นมาแล้วครับ น่าจะเป็นคุวาบาระนะครับ ซึ่งผมมี ที อาร์ อยู่แล้วนะครับ แน่นอนครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ นี่ โอ้โห มาเข้าคู่กันจนได้นะครับ สุดยอดครับ คุวาบาระนะครับ มา ได้ทองสักทีนะครับ อ่ะ ฉลองปีใหม่กันหน่อยนะครับ กับทองคุวาบาระนะครับ สุดยอดครับ อ่ะ ลุ้นตามหา SSR ใบที่สองของผมกันต่อไปครับ